วันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอสว่างแดนดิน นำโดยนางสาววิไลรัตน์โมกมูล ผอ.กศน.อำเภอสว่างแดนดิน พร้อมด้วยบุคลากรครู และนักศึกษา เข้าร่วมโครงการมหกรรมแข่งขันทักษะวิชาการ กศน.สกลนคร สู่ กศน.WOW ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ คอนเวนชั่นฮอลล์ โรงแรม พี ซี แกรนด์พาเลซ อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร โดยมีนายพูนศักดิ์วานิชวิเศษกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมศักยภาพของนักศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ผลงานของนักศึกษา ผลงานนวัตกรรมของครู กศน.และผลงานของสถานศึกษาในสังกัดออกสู่สังคมและชุมชน ให้เป็นที่รู้จักโดยทั่วกัน รูปแบบการจัดกิจกรรม ประกอบด้วยการนำเสนอผลงาน การดำเนินงานของสถานศึกษาในสังกัด ตามนโยบายและจุดเน้น การนำเสนอ Best Practice ของพนักงานราชการทุกตำแหน่ง กิจกรรมการแข่งขัน To be Number One ของนักศึกษากศน.การประกวดร้องเพลงในหัวข้อ การส่งเสริมการรักชาติ และการประกวดโครงงาน นักศึกษากศน.ทั้งสามระดับ โดยมีนางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร กล่าววัตถุประสงค์โครงการ ผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา บุคลากรในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ให้การต้อนรับพร้อมทั้งยังได้รับเกียรติจากหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้